เชิญทางนี้เลยนะคะ ร้านนี้สำหรับคนอยากผอม แต่ยังอยากจะกินขนมหวานอยู่ เพราะที่นี่หวานน้อย เหมือนไม่ใส่น้ำตาลเลยละจ้า สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศดิฉันเป็นเจ้าของร้านขนมหวานแห่งนี้แหละค่ะ เมื่อก่อนชื่อว่าร้านหวานมากค่ะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อร้านเป็นหวานน้อยแล้ว เพราะอะไรน่ะเหรอคะ เพราะว่าตอนนี้น้ำตาลมันขึ้นราคากิโลกรัมละอีก 4 บาท แต่ไม่อยากจะขึ้นราคาลูกค้าค่ะ ก็เลยใส่น้ำตาลให้มันน้อยลงน้อยลงสักหน่อยนะคะ เปลี่ยนมาเป็นหวานน้อยซะเลย ดีออกค่ะ ดีต่อสุขภาพด้วยอย่ากินหวานเยอะเลยนะคะ หวานน้อยลงก็จริงแต่สิ่งที่ไม่น้อยลงเลย เห็นจะเป็นฝนในช่วงนี้นั่นแหละค่ะ ฝนก็ตกได้แทบทุกวันเลยนะคะ หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อ ช่วงนี้มวลอากาศเย็นระลอกใหม่ อีกระลอกได้แผ่ปกคลุมถึงบริเวณประเทศจีนตอนใต้แล้วล่ะค่ะ และคาดว่าจะแผ่ปกคลุมไทยตอนบนในวันพรุ่งนี้ ก็เลยจะทำให้บริเวณดังกล่าว มีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และฝนตกหนักได้ในบางแห่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันออก ขอให้ประชาชนเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันด้วย แล้วก็ระวังอันตรายจากฝนตกหนักสะสมกันไว้ด้วยนะคะ ไม่น้อยจริง ๆ เลยใช่ไหมล่ะคะ แล้วฝนจะตกได้ที่จังหวัดไหนบ้าง เดี๋ยวไปดูกันในพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยนะคะ โอ้โห ภาคเหนือฝนตกเยอะจริง ๆ ด้วย ฝนตก 70%ของพื้นที่นะคะ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ลำปาง แพร่ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคอีสานฝนตก 40%ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่งที่เลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางฝนตก 60%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งที่นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี และลพบุรี ภาคตะวันออกฝนตก 70%ของพื้นที่ค่ะ ตกหนักและมีลมกระโชกแรงบางแห่งที่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด ทะเลบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ทั้งสองฝั่งฝนตก 70%ของพื้นที่นะคะ ตกหนักบางแห่งที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ทะเลทั้งสองฝั่งบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรเช่นกันค่ะ ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนตก 70%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะคะ ถึงฝนจะตกแต่ก็อย่ารอช้าค่ะ รีบหยิบร่มออกจากบ้าน มากินขนมหวานน้อยที่ร้านดีกว่านะคะ แม้จะหวานน้อยแต่อร่อยเหมือนเดิม แต่คุณลูกค้าที่ชอบหวานมากก็ไม่เป็นไรนะคะ มาที่ร้านก่อนค่ะ มาดูหน้าแม่ค้ามาดูการแต่งตัวแล้วก็การแต่งร้าน แค่นี้ก็น่าจะหวานชดเชยน้ำตาลได้แล้วนะคะโอ๊ยตายแล้วรู้สึกลูกค้าจะมาแล้วไปรับลูกค้าก่อนเลยแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ เชิญเลยนะคะ คุณลูกค้าขนมหวานร้านเราหวานน้อยดีต่อสุขภาพค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ